พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณรูธ ฮารูน ปัญจาบปากีสถาน ในหัวข้อเรื่องผู้จัดเตรียมที่ยิ่งใหญ่ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 19 และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้น จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ คุณรูธ ฮารูนเป็นพยานว่า
คุณแม่ของดิฉันเสียชีวิตตอนดิฉันยังเด็ก การเสียชีวิตของคุณแม่กระทันหันมาก จนดิฉันและครอบครัวไม่เข้าใจว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น คุณพ่อเป็นผู้รับใช้และรับใช้พระเจ้าในโบสถ์มาตลอดชีวิตของท่าน แต่ดิฉันรู้ว่าการอุทิศตัวของคุณแม่และคำอธิษฐานของท่านทำให้ครอบครัวของเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คุณแม่มักจะตื่นแต่เช้าและปลุกพวกเราให้ตื่นขึ้นมาเฝ้าเดี่ยวในตอนเช้า เราเคยร้องเพลงนมัสการ อธิษฐาน และอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันในครอบครัว เมื่อคุณแม่เสียชีวิตลง ดิฉันสงสัยว่าเราจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรถ้าไม่มีท่าน แต่เราก็ยังคงอธิษฐานร่วมกันทุกเช้าจนเป็นนิสัย เราอธิษฐานขอสันติสุขและการเล้าโลมใจครอบครัวของเรา เพื่อนๆของเรา และญาติๆก็อธิษฐานเพื่อเราเช่นกัน ดิฉันแปลกใจที่ได้รับความรู้สึกแห่งการปลอบประโลมจากพระเจ้าในจิตใจของดิฉัน ดิฉันรับรู้ถึงความรู้สึกว่าคนอื่นๆอธิษฐานเพื่อเราอยู่ ประสบการณ์นี้สอนดิฉันว่า เมื่อเราต้องการการปลอบประโลมจิตใจ พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดเตรียมให้ พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดเตรียมที่ยิ่งใหญ่สำหรับความต้องการจำเป็นของเราอย่างแท้จริง ข้อคิดสำหรับวันนี้ การปฏิบัติตามความเชื่อศรัทธา ช่วยค้ำจุนข้าพเจ้าเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่อยู่ในความโศกเศร้าแห่งการสูญเสียพ่อแม่ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับการทรงจัดเตรียมของพระองค์ ขอทรงปลอบประโลมข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อโศกเศร้า ขอทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะอธิษฐานเผื่อ และช่วยเหลือผู้อื่นที่ต้องการการปลอบประโลมจิตใจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ